สวัสดีครับวันนี้ กลับมาพบกับการรีวิวนะครับเปิดกล่องสินค้านะครับผมว่า วันนี้ข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ เป็นยี่ห้อ Asuka นะครับผมรุ่น HR 660นะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวเปิดกล่องกันดูนะครับว่าข้างในกล่องเนี่ยเจ้า HR 660เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดูเลยนะฮะโอเค อันนี้นะครับ อ๋อเปิดมานะครับผม ข้างในก็จะมาเจอ ตัวบัตรรับประกันสินค้านะครับของบริษัทที่นำเข้านะฮะ อันนี้เป็นบัตรรับประกันที่ถูกต้องนะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นตัว กล่องนะฮะ เป็นกล่องดิจิตอลทีวีนะครับรุ่น HR 600นะครับผมพร้อมกับมีสติกเกอร์ของกสทช.ติดมาด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ตัวนี้นะฮะ HR 600นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไอ้เจ้า HR 600เนี่ยมันมีช่องพอร์ตอะไรยังไงบ้างนะครับผมมีจุดเชื่อมต่อยังไงบ้าง อันนี้วางไว้ก่อนนะครับต่อไปนะฮะ ข้างในเนี่ยก็เริ่มจากตัวสาย power นะครับผม อันนี้เป็นสายpower นะครับไว้ต่อไฟนะครับผมต่อไฟต่อกาวตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัว remote control นะครับผมมาพร้อมกับถ่านโตชิบ้านะครับขนาด 3A 2 ก้อนนะฮะ คู่กันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสาย USB นะครับผมอันนี้ไว้เชื่อมต่อสำหรับ พวก USB drive พวกนี้นะฮะไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับผมดูรูปภาพนะฮะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวเสาสัญญาณนะครับผมเสารับสัญญาณ antenna นะครับผม เสา antenna รับสัญญาณทีวีดิจิตอลนะฮะตัวนี้เนี่ยความยาวของสาย นะครับ5 เมตรนะฮะ2ต้นนะครับผม มีเสา2ต้นนะฮะแล้วก็ ต่อไปนะครับผมเป็นตัวรับสัญญาณ รีโมทนะครับผม เป็นตัว IR sensor นะครับรับสัญญาณรีโมทนะฮะเวลาเรากดรีโมทก็จะมา ยิงมาที่ตรงนี้ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับคู่มือการใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะฮะเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะฮะ ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับผม ภาษาไทยนะครับผมก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้ฮะในกล่องนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูกันว่า เจ้าตัวกล่อง HR 660 นะครับผม ตัวนี้เนี่ย มันเชื่อมต่ออะไรได้บ้างนะครับผม โอเค เริ่มจากด้านนี้นะฮะ อันนี้2อันนี้ก็จะเป็นตัวเสารับสัญญาณนะครับ เชื่อมต่อเสารับสัญญาณแอนเทนานะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้เป็นช่องเชื่อมต่อ HDMI out ก็คือสามารถเอาภาพจากกล่องเนี่ย ไปเข้าที่จอที่มีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อ HDMI นะครับผมมันจะให้ภาพที่คมชัดนะฮะ โอเคต่อไปก็จะเป็นอันนี้ เป็นช่องเชื่อมต่อ วิดีโอ composite นะครับผมเป็นสาย AV พวกเนี้ยนะฮะ ประมาณนั้นนะครับเป็น AV out นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อสำหรับสาย power นะครับผม power ต่อตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็น option ต่างๆนะฮะ ต่อมาทางนี้นะครับ อันนี้ เริ่มจากตัว อันนี้เป็น ไฟ LED นะครับผมแสดงสถานะตรงนี้นะฮะแล้วก็ต่อมานะครับผมจะเป็นช่อง USB Media นะครับก็คือดูหนังฟังเพลงตรงนี้นะครับผม แล้วต่อมาอันนี้จะเป็น USB ชาร์จนะครับผมสำหรับชาร์จได้ด้วยนะฮะชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะฮะ หรือชาร์จอุปกรณ์อื่นนะครับผมได้ด้วยนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นช่อง HDMI in นะฮะ HDMI in นี่ก็คือสามารถเอาภาพสัญญาณภาพที่เป็น HDMI นะครับ เอามาต่อกับตรงนี้ได้เลยนะฮะต่อกับตรงนี้ได้เลย นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น mini USB สำหรับ DVR นะครับกล้องบันทึกนะฮะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อสัญญาณ AV in นะครับผม ต่อวิดีโอเข้านะฮะเสียงเข้านะครับผม ภาพเข้าตรงนี้นะฮะ โอเค ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับผมด้านล่างนี่ก็จะมีสติกเกอร์ชื่อรุ่นนะฮะแล้วก็มี void warranty นะครับ โอเคข้างบนนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ของกสทช.นะครับผมอันนี้ถูกกฎหมายแน่นอนนะครับผม ได้ผ่านการรองรับ มาตรฐานจากกสทช.แล้วนะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ